ฝากใจเป็นเสียงลำเพลิน บ่าวเมืองร้อยเกิน ลูกพ่อพลาญชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร ยอดเหล็กแหลมนั่นไง ฝากตามสายลม โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นส่วงนะ <laughs> ยอดเหล็กแหลมครับผม ยอดเหล็กแหลม เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 14 ด้วยความสำเร็จแล้วครับผม ถือว่าเกินคาดเกินเป้าครับ โอ้ ปรบมือให้น้องชายนะครับ วันนี้ถือว่ามาเปิดใจนะครับ หลังจากชมการแข่งขันมวยรอบปูนเสือที่ช่องเจ็ดสีนะครับ หลังจากที่คู่พายพยัคฆ์ ทต.พลับพลานารายณ์นะครับ มวยดังจากทางภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี เมืองบักทุเรียนพุ้นละนะครับ ไอ้หมัดทุเรียนบ่ <laughs> เจอกับขุนเข่าแห่งเมืองร้อยเอ็ดสาเกตนคร ยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัย โอ้ย ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกพ่อพลาญชัยทำสำเร็จครับ อันนี้บ่ได้แกล้ง บ่ได้แกล้งเฮ็ดคอนเทนต์เด้อครับ ความรู้สึกมันออกจากใจของผู้ข้าอีหลีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับป๋าไหมนะครับ หมวดไหม ร้อยตำรวจโทสมัย พัวพันศรีนะครับ หรือหมวดไหม นพพ นะครับ มือปราบ อดีตมือปราบจากเมืองร้อยเอ็ดเก่า <laughs> นะครับ ที่ทำยอดเหล็กแหลมเข้าสู่มวยรอบปูนเสือนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ แม่นผู้ใดบ่เว้าถึงก็ตามครับ ผมจะเว้าถึงเองนะครับ ผมก็ถือว่าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มานะครับ ตั้งแต่แรกๆ นะครับ น้องซีนี่นะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะไปแข่งที่ กทม. นะครับ ที่มวยรอบปูนเสือ หลายคนก็ได้สบประมาท หลายคนก็ได้เว้าถึง จะไปรอดบ่น้อ จะผ่านรอบแรกบ่น้อ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นว่าผมบ่ได้ยินเด้ครับ ได้ยินทุกคำพูดของใครหลายๆ คนนะครับ บ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นดอกนะครับ ได้ยินทุกคำพูดนะครับ ที่ผมเนี่ย แนวผมก็ไปเป่าปี่มวยหม่องหั้นหม่องนี้เนาะ บางคนก็เบะปาก เอ้ย รอบแรกก็ผ่าน ให้มันได้ซะก่อนพุ้นเด้นะครับผม แต่ว่าบางคนก็ให้กำลังใจเด้ มองเป็นรอบๆ ไป หัวใจต้องสำคัญนี่ คืออย่างเช่น ป๋ากาดพลาญชัยนี่ ร้อยตรีประกาศโสรินทร์นี่นะครับ เพิ่นเป็นนายทหารเก่านี่ เพิ่นบอกตลอดนะครับ สิ่งที่สำคัญของนักมวยคือหัวใจนะครับ ใจต้องมาก่อนนะครับ ถ้าใจมันได้อย่างอื่นก็จะมาตามหลังนะครับ นี่คือป๋ากาดลาวสิบอกจั่งซี้มาตั้งแต่ใดนะครับ เพราะว่าป๋ากาดลาวก็เคยสร้างมวยอยู่แถวสกลนครมา ตั้งแต่คลุกคลีกับทีมงาน ท.ไธสงพุ้นละนะครับ แต่ว่าลาวบ่บอกให้คนฟังซื่อๆ <laughs> นะครับ ลาวว่ามันเก่งมาได้ หรือกะซ่าง ใจนี่สำคัญ ใจต้องมาก่อนนะครับผม ใจมาแล้วอย่างอื่นมันก็ตามมานำก้นนะครับ นี่คือคำบอกของผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นให้กำลังใจนะครับ เพิ่นบอกว่าก็ให้มองเป็นช็อตๆ ไป เป็นนัดๆ เป็นแมตช์ๆ ไป ซึ่งผมกับป๋าก็ได้คิดคือกันนะครับ แล้วก็ได้เว้ากับป๋าไหมหรือพ่อไหมตลอดนะครับ ว่าจั่งใดก็เฮาก็อย่าประมาททุกนัดนะครับ ตั้งแต่นัดแรกๆ มาบ่ให้ประมาทนะครับ เพราะว่าเราจะมองเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับผม เพราะว่าเกมกีฬามันก็มี ย่อมมีแพ้มีชนะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ยอดเหล็กแหลมทำสำเร็จครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่ 24 นะครับ บัดนี้มาลุ้นกันว่าจะได้เป็นแชมป์บ่นะครับ สำหรับยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัย ซึ่งจะเจอกับอนันตชัยนะครับ จะเจอกับอนันตชัย มวยจากปักษ์ใต้พุ้นแล้วนะครับ มวยจากใต้ เอาละนะครับ วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับ ของน้องซียอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัยนะครับ ว่าจะฝึกซ้อมได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่ที่ตัวนักมวยเองว่าจะมีระเบียบวินัยสักแค่ไหน แล้วก็จะเชื่อฟังเทรนเนอร์สักแค่ไหนนะครับ คือเวลาเฮาขึ้นนี่อย่าเหลิงนะครับ จะบอกนะครับ ฝากถึงนะครับ อย่าเหลิงนะครับ ให้คิดซะว่าเรามาแบบไหนเราก็ต้องวางตัวแบบนั้นนะครับผม ต้องซ้อมเด้ ต้องซ้อมให้หนักกว่าทุกไฟต์เลยล่ะนะครับ ต่อไปนี้ เพราะว่านัดชิงชนะเลิศ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะชิงวันที่ 19 เดือนตุลานะครับ มวยรอบปูนเสือนะครับ ครั้งที่ 24 หรือมวยรอบปูนเสือตัวที่ 24 นะครับ เพราะว่าร้อยเอ็ดนี่ก็เคยมีแชมป์ปูนเสือเด้ นั่นก็คือหยกเพชร เพชรเกษมนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ นักชกจากอำเภอโพนทอง หรืออำเภอแวง สีแดงเลือดไทยนะครับ หยกเพชร เพชรเกษมก็เคยเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ แล้วก็มานี่ละ ว่าที่แชมป์นี่ละ ยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัยนะครับ สิเปิดใจเด้อ เทิงเบิ่งเทิงน้ำตาไหล บ่แม่นว่าน้ำตาไหลย้านแพ้เด้นะครับ น้ำตาไหลด้วย เนี่ย เว้าแล้วมันก็สิออกมาอีกเด้บัดนี้ โอ้ย ด้วยความตื้นตันใจที่น้องซียอดเหล็กแหลมได้มาถึงจุดๆ นี้ได้จากคำสบประมาทของไผหลายๆ คนนะครับ มวยนอกสายตา มวยบ่คือ บ่คือ พุ้นแล้วนะครับผม จนกระทั่งน้องเขาลบคำสบประมาทคำนั้นได้นะครับ เป็นจั่งใดล่ะ หงายเจิกเบิกบ่ บางคำเว้านะครับผม <laughs> โอ้ย สะใจข่อยเด้ นะครับ เทิงเบิ่ง เทิงตื้นตันใจ เทิงไห้นำนะครับ น้ำตาออกพาดหน่วยเลย อันบ่ได้แกล้งเว้าเด้ครับ เว้าจากใจจริงเลย เพราะว่าผมทิดบ๊อบบี้ คนเกิดวันพุธตั๋วไผบ่เป็นนะครับ พี่น้องก็คือจะฮู้อยู่ตั๋ว ว่าคนเกิดวันพุธเป็นนิสัยจั่งใดนะครับ เทิงเบิ่งเทิงตื้นตันใจ น้ำตาไหลออกมาเองด้วยความตื้นตันใจนะครับ แต่ว่าน้องก็เฮ็ดได้ยก 3 นะครับ ชนะน็อกพรายพยัคฆ์นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เห็นบ่น้อ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองร้อยเอ็ด ท่านนายก อบจ. ท่านนายกเทศมนตรี เห็นบ่น้อนะครับ ว่านี่แหละคือลูกหลานของพวกเจ้านี่ ไปสร้างชื่อเสียงให้เมืองร้อยเอ็ดนี่นะครับ บ่อยากขอหยังหลายดอก ให้มาเบิ่งแหน่ ค่ายมวย ต.พิทักษ์ชัยนี่ว่าขาดเหลืออีหยัง อาหารการกินพออยู่พอกินบ่ ขาดเหลืออีหยัง อยากให้มาส่องเบิ่งแหน่ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่สนามฟุตบอล สนามฟุตบอลก็ดีอยู่เด้อครับ แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งมาในทางมวยไทยแหน่เนาะ โดยเฉพาะท่านนายก อบจ. ก็ได้ ท่านเสกสิทธิ์ ไวยมพงษ์นะครับ นี่ล่ะผลงานของลูกหลานของพวกเจ้านี่นะครับ เข้าชิงมวยรอบปูนเสือแล้ว กำลังจะได้เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือนี่นะครับ บางเทื่อก็อยากให้ลงมาเบิ่งค่ายมวยแหน่นะครับ บ่แม่นค่าย ต.พิทักษ์ชัยอย่างเดียวดอกพี่น้อง ค่ายมวยนำหมู่บ้านนี่ล่ะ ค่ายมวยที่มีผลงานเด่นๆ นี่ อย่างเช่น ค่ายมวย ส.แสงชัย ค่ายมวย ส.แสงชัยนี่ ค่ายมวย โอ้ย ก็หลายๆ ค่ายนะครับ แต่ว่าค่ายที่เพิ่นมีนายทุนซัพพอร์ตนี่ ผมก็บ่ขอเว้าถึงเพิ่นดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ไปได้ของเพิ่นอยู่ แต่ว่าจะเน้นๆ นี่แหละครับ ค่ายมวย ต.พิทักษ์ชัย ค่ายมวย ส.แสงชัยของป๋าหำ โพนทองนี่ พี่น้องบ้านชุมแสงน่ะ ค่ายมวย ป.หัสดินการช่างของเสี่ยเดี่ยวนี่ บ้านงิ้วบ้านพลับ ค่ายมวยเอราวัณฟาร์มนี่นะครับ ของเมืองร้อยเอ็ดนี่ หลายค่ายครับ เคยลงมาเบิ่งแหน่นะครับ ว่าขาดเหลืออีหยังนะครับ บ่ได้ขอหยังหลายดอกนะครับ บางเทื่อก็รู้ว่าค่ายนี่ อย่างเช่นค่าย ต.พิทักษ์ชัยนี่กำลังทำมวยเข้าสู่มวยรอบปูนเสือนี่ อย่างเก่งนี่ ก่อนที่จะมีการเดินทางนี่ หรือช่วงฟิตซ้อมนี่ มาเบิ่งแหน่ ขาดเหลือหยังป๋า จะให้พวกผมซอยหยังนี่ ก็อยากให้มาถามจั่งซี้แหน่แม่เนาะ <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ได้ เอ้า จั่งใดก็ฝากเสียงนี้ไปหาเพิ่น เพื่อเพิ่นฟัง เพื่อเพิ่นเห็นคลิปนี้นะครับ บางเทื่อก็ฝากสปอนเซอร์ ฝากแบรนด์มาให้นักมวยจักลังแหน่ ฝากไข่มาให้จักสองสามแผงก็ยังดีนะครับ เพราะว่าก็คือเฮารู้อยู่แล้วนะครับ ในการทำมวยนี่มันมีแต่จกกับจกเด้ หัวหน้าค่าย พี่น้อง บางคนพ่อแม่นักมวยบางคนบ่รู้นะครับ มีแต่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้นี่นะครับ บางเทื่อก็มีแต่จกกับจกเด้ อาหารการกินนี่สามคาบเช้าเที่ยงแลงนะครับ โดยเฉพาะชกนำภูธรนี่ บางเทื่อก็ค่าโตกับ <laughs> ค่ากับข้าวนี่มัน <laughs> คนละอย่างเลยนะครับ แต่ว่าบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้สร้างมวย แม่นบ่ล่ะนะครับ เพราะว่าหนึ่ง คนเบิ่งมวยบ้านเฮามันก็มีแค่เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มก็ กลุ่มก็บ่กี่ร้อยคนนะครับ แทบบ่ถึง 300 นี่เฉลี่ยเลยล่ะนะครับ บางเทื่อก็ค่าโตค่าหยังก็ เฮาก็ต้องเห็นใจโปรโมเตอร์นำภูธรนะครับ ซึ่งหัวหน้าค่ายนี่เพิ่นก็เรียกได้ว่าเพิ่นเข้าใจดีนะครับ บางเทื่อก็ โอ้ สู่แนวครับ กับข้าวเช้าเที่ยงแลง ยังบ่ทันรวมกับนักมวยเป็นไข้อีกเด้นะครับ เป็นไข้มันไอก็ต้องพาไปหาหมอ สู่แนวนะครับผม เพราะว่าผมเองก็ได้เว้ากับป๋าไหมอยู่ตลอดในเรื่องนี้นะครับ โอ้ย เว้าแล้วตื้นตันใจบ่ทันเซาอยู่ <coughs> โอ้ย ดีใจกับยอดเหล็กแหลมครับ เพราะว่า ถือว่าลาวก็สู้มาคักนะ ป๋าไหมลาวเฮ็ดมวยได้แชมป์มาตั้งแต่สมัยฟ้าสั่ง ต.พิทักษ์ชัย ก้องสยาม ต.พิทักษ์ชัยพุ้นละนะครับ แล้วก็เฮ็ดมารุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งมาถึงรุ่นยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัยนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นที่รองจากยอดเหล็กแหลมอีกนะครับ ก็รอติดตามว่าจะเป็นเด่นสยาม ต.พิทักษ์ชัย โดยเฉพาะลูกชายลูกฮักผมนี่ เพชรบัวแก้วนี่นะครับ นี่คือความหวังของค่ายต่อไปนะครับ จั่งใดก็คือผมเว้านั่นล่ะนะครับ โอ้ย มื้อนี้ถือว่าออกจากใจผมซะนะครับ ตั้งแต่แรกเลย เป็นหยังผมจั่งได้มาซอยป๋าไหมนั่น ในการปั่น ในการโปรโมทงานนะครับ มันมีหลายอย่างนี่พี่น้อง หนึ่ง ลาวจัดมวยนี่ อย่างเช่นศึกดาวรุ่ง ต.พิทักษ์ชัยนี่นะครับ บางเทื่อเอาใบรายการมวยไปให้เขาเจ้าประกาศให้ เขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากประกาศให้ ก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังนะครับ แต่ว่าโดยจรรยาบรรณของผู้ประกาศนี่ คือก็ต้องประกาศให้เบิดนะครับ ศึกน้อยศึกใหญ่นะครับ ผมคือก็เลยเว้านำพ่อว่าจั่งใดก็ซ่าง ผมจะมาซอยพ่อเรื่องประชาสัมพันธ์นี่เองนะครับ แม่นพ่อจะบ่ให้หยังผมก็เลยก็ซ่างครับ เพราะผมอยากเฮ็ดนะครับ เหลือโตนพ่อลาว <laughs> จนกระทั่งนี่ล่ะนะครับ จนกระทั่งยอดเหล็กแหลมเข้าสู่มวยรอบปูนเสือกะบ่มีผู้ใดเว้าถึง ไม่ค่อยมีใครพูดถึง มีแต่ผมนั่นแหละพี่น้อง คอยปั่นกระแสให้ตลอดนะครับ จนกระทั่งมีมื้อนี้นะครับ นี่แหละคือผู้ปิดทองหลังพระนะครับ เพราะว่าผมเคยถูกเสี้ยมสอนมาจั่งซี้นะครับ ก็คืออย่างนี่แหละ อาชีพผมก็คือเล่นดนตรีเป่าปี่มวยนะครับ นักร้องจะดี หมอลำจะเสียงม่วน แต่ว่าถ้าขาดนักดนตรีก็ไปบ่ได้นะครับ ก็จะเฮ็ดต่อไปนะครับ ก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี ก็ขอแสดงความดีใจกับน้องซียอดเหล็กแหลม พร้อมกับทีมงาน ต.พิทักษ์ชัยนะครับ โดยเฉพาะร้อยตำรวจโทสมัย พัวพันศรีนะครับผม หัวหน้าค่าย พร้อมเทิงผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน ตั้งแต่แม่ครัวมาพุ้นละนะครับ ถ้าบ่มีแม่ครัวนักมวยก็บ่มีแฮงในการซ้อม ก็ต้องระลึกนึกถึงเพิ่นคือกัน นั่นก็คือเจ๊ปูนา ต.พิทักษ์ชัยนะครับ ที่สำคัญ คนจับเป้า คนจับเป้า นั่นก็คือหมอลำตู่ครับ นภาชัยร็อก 800,000 นั่นก็คือดวงใจลูกชายของป๋าไหมนะครับ อ้ายฮักผมนี่แหละนะครับผม ลาวก็เป็นเทรนเนอร์ประจำค่าย แล้วก็เป็นผู้จับเป้านะครับ แล้วก็ พี่บอยนะครับ พี่บอย นำขบวน ม.เจริญยนต์นะครับ หรือพ่อของเพชรมณีนะครับ เพชรมณีแสงพิชิตมวยไทย พ่อก็มาจับเป้าซอย บางเทื่อก็เอาเพชรมณีมาปล้ำให้นะครับ บางเทื่อนี่ซ้อมมวยนี่บ่แม่นเตะแต่เป้าอย่างเดียวเด้ครับ บ่แม่นเตะแต่เป้า บ่แม่นเตะแต่กระสอบทรายเด้ ก็ต้องมีการเล่นเชิง การเล่นเชิง การปล้ำนะครับผม ปล้ำเพื่อหยัง ปล้ำเพื่อเอาแฮงนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าบ่ปล้ำนี่ เฮาจะบ่มีสิทธิ์ที่ไปปะทะกับเขาได้นะครับ สู่อันสู่แนวนะครับ ขอบคุณแม่จอย ผู้ที่อยู่เคียงข้างป๋าไหมมาตลอดนะครับ แม่ลาวก็สุดยอดเลยนะครับ ก็ถือว่ายอดเหล็กแหลมทำได้นะครับ เข้าสู่รอบ <laughs> ชิงชนะเลิศเนี่ย เว้าแล้วก็มันสิไห้อีกเด้มัน <laughs> โอ้ นะครับ ถือว่าส่วงนะครับ ต่อไปก็ผลจะเป็นจั่งใดก็ คือก็ถือว่าดีใจแล้วล่ะนะครับผม จั่งใดก็ขอให้ได้แชมป์ตามที่น้องซี ตามที่ป๋าไหมปรารถนาก็แล้วกัน หวังว่าเฮาก็คงจะได้ฉลองแชมป์ เอากลองยาวมาตีอ้อมเมืองร้อยเอ็ด เอาปี่มวยขึ้นเทิงรถเนาะ พ่อไหมเนาะ เอาปี่มวยขึ้นเทิงรถเป่าอ้อมเมืองร้อยเอ็ด เอาแบบคักๆ เลยเนาะพ่อ ฉลองแชมป์เฮา จั่งใดก็ลุ้นกันต่อไปครับ ในวันที่ 19 เดือนตุลาคม กับมวยรอบปูนเสือ นัดชิงชนะเลิศนะครับ ยอดเหล็กแหลมเจอกับอนันตชัยนะครับ ลานนามอเตอร์ไซค์บ่ <laughs> นะครับ อิหยังก็ อนันตชัยเจอกับยอดเหล็กแหลมเนาะนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ส่วนก้องสนั่นกับไพพยัคฆ์ก็ไปชิงที่ 3 นะครับ นี่คือมวยรอบปูนเสือนี่บ่แม่นว่าจะมาได้ง่ายๆ เด้นะครับ ต้องฟันฝ่ามวยรอบยอดฝีมือทั่วประเทศนะครับ จนเฟ้นหารอบชิงชนะเลิศ จนมาได้มาเป็นยอดเหล็กแหลมนี่แหละนะครับ พี่น้องก็ถือว่าสู้คักสู้แน่นะครับ จั่งใดก็ขอแสดงความดีใจกับอีพ่อไหมนะครับ จั่งใดก็ขอฝากด้วยนะครับ วันที่ 9 ตุลานี่ ไปให้กำลังใจลาวหลายๆ นะครับ ในการเบิร์ธเดย์จัดศึกดาวรุ่ง ต.พิทักษ์ชัย ที่สนามมวยดงสิงห์สเตเดียม บ้านดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ที่อยู่เคียงข้างผม ขอบคุณทองพูนสปอร์ตนะครับ ผู้ผลิตอุปกรณ์มวยไทยที่ครบวงจรนะครับ คิดถึงอุปกรณ์มวยครบจบที่ทองพูนสปอร์ต ขอบคุณร้านกาแฟเจ้าเก่า ป๊าชีวิตจันวลาแน่ ก็ถ้าบอกถึงทองพูนกับกาแฟเจ้าเก่านี่ก็ลืมบอกเรื่องหนึ่งต่อละ มื้อมาเฮ็ดเวทีมวยอยู่จังหารนี่นะครับ มื้อมาต่อเวทีนี่ก็พอดีก็คือก็ได้เว้ากับพวกเสี่ยต๋องนะครับ ทีมเสี่ยต๋อง แล้วก็ทีมช่างนะครับ ทีมช่างพอดีโสกันนี่แหละนะครับ เรื่องยอดเหล็กแหลมจะได้ไปต่อยนี่แหละ มวยรอบปูนเสือรอบรองนะครับ พอดีมีอ้ายผู้หนึ่งลาวเว้าขึ้นเนาะ อ้ายลาวก็เป็นช่างมากับเสี่ยต๋องนั่นล่ะ ทองพูนสปอร์ตนะครับ อ้ายลาวเว้าขึ้นว่า พายพยัคฆ์นี่แกสิเก่งยก 4 แกจะบุกยก 4 นะครับ พอดีผมกับป๋าไหม ผมคือก็เลยเว้าขึ้นว่า ห้วย พ่อไหม เขามาจั่งซี้แล้วจั่งใด ก็ซ่าง เฮาต้องปิดเกมให้ได้ภายในยก 3 เด้อนะครับ จั่งใดก็ต้องหาทางแก้ตรงนี้เด้อพ่อไหมเด้อ แต่แล้วมันก็เป็นคืออย่างผมว่าครับ ปิดเกมยก 3 ชนะน็อกทันทีครับ นี่คือยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัยครับ ปรบมือให้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ ป๋าชูวิทย์ จันทร์มาลา แห่งร้านกาแฟเจ้าเก่าทองพูนสปอร์ต เพิ่นก็เว้าถึง เพิ่นว่าจั่งใดยอดเหล็กแหลมก็ได้เข้าชิงนะครับ เป็นคือเพิ่นว่าเลย แล้วก็คำหนึ่งที่ป๋าวิทย์เว้าถึงครับ ยอดเหล็กแหลมอาจจะเป็นถึงแชมป์นะครับผม จั่งใดก็ดีใจนำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ